หาอากาศ บัดนี้คณะสงฆ์พร้อมด้วยญาติโยม ผู้มีจิตศรัทธาได้ทำการบูรณะอุโบสถ และกับองค์พระปฏิมาพระประธานในโบสถ์ซึ่งชาวบ้าน เรียกขานว่าหลวงปู่ขาว บัดนี้ คณะสงฆ์พร้อมด้วยญาติโยม จะได้มีการทาสีหลวงปู่ขาวใหม่ ซึ่งก็ขอบอกกล่าวช่วยเทศเราเทพา ได้มาร่วมเป็นสักขีพยานมาอนุโมทนา แล้วตามบันทึกจารึก ผู้ที่มาร่วมพิธีในมื้อนี้ ความปรารถนาใดตั้งไว้ในใจหรือออกปาก ขอความมุ่งมั่นปรารถนานั้นเทวดาจดจำไว้ ในความปรารถนาของผู้ที่มาร่วม กิจกรรม ในมื้อนี้ให้ประสบผลสำเร็จตามความมุ่งมั่นปรารถนา ขอบุญบารมีของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย บารมีหลวงปู่ขาวจงปกป้องคุ้มครองป้องกัน ให้คุ้มค่าทั้งหลายทั้งคณะสงฆ์ญาติโยม ได้มีความสุขความเจริญ ตลอดกาลนานเทอญ สัมมาสัมพุทโธ เวชชาจรณสัมปันโนสุขโต โลกวิทู อนุตตโร ปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานัง ภะคะวะติสวากขาโต ตาธัมโมสันทิฏฐิโก อิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตังเวทิ ข้างบนเอาเฉพาะผู้ที่มีแปรงก่อนนะผู้ยังไม่มีแปรงนั่งอยู่หน้าโบสถ์นั่งอยู่หน้าโบสถ์แล้วก็ถัดลงไป ข้างในแบ่งเป็นสองแถวพระก็แบ่งเป็นสองแถว ได้ไหมเนี่ยแบ่งเป็นสองแถวโยมก็แบ่งเป็นสองแถว โยมที่มีแปรงทาสีมาแบ่งเป็นสองแถว ข้างในโบสถ์แบ่งเป็นสองแถวใครยังไม่มีแปรงอย่าเพิ่งเข้ามานะ
สวัสดีค่ะ ตั้งแต่ที่ลูกอยากทำงานก็เลยพาลูกมาบนปู่ขาวค่ะ มาบนปู่ขาวอยากทำงานโรงพยาบาลก็ได้ทำค่ะ บัดนี้ก็เลยย้ายไปทำหม้องใหม่ ไปทำงานอยู่ระยองว่า ก็ พาลูกสาวมาบนค่ะว่า อยากได้ตำแหน่งอยากได้เงินเดือนหลายๆก็ได้ค่ะ เวลาลูกมาแต่ทำงานมาเยี่ยมบ้านก็สิมา ไหว้ปู่ขาวตลอดค่ะเพราะว่ามีศรัทธาค่ะ ซื้อผ้า อังสะมาถ่ายเพิ่น นับถือปู่ขาวตั้งแต่ น้อยๆพุ่นล่ะค่ะอาจารย์
อ๋อ
ค่ะนับถือเพิ่นตั้งแต่น้อยๆลูกเต้าก็นับถือนำหมดครอบครัวเลยค่ะนับถือเพิ่น
แนวมาบ่ายนี่เอาหยังมา
เอาพวงมาลัยค่ะ
พวงมาลัย
กับเอาผ้าอังสะ มาเปลี่ยนให้ปู่
บัดประสบผลสำเร็จแล้วก็เอาพวกพวงมาลัยนี่บ่มา
ค่ะพวงมาลัยกับผ้าอังสะ ตาน้อยก็ได้มาขนทรายใส่เลยค่ะ ขนทรายตอนที่ เป็นเด็กน้อย เพิ่นมาขนทรายกลางคืนก็ได้มานำเพิ่น มานำซุมผู้บ่าวผู้สาวนี่ล่ะมาขนทรายใส่ปู่ขาว ตั้งแต่กี้มันบ่ทันได้เป็นโบสถ์เด้ค่ะอาจารย์
ค่ะพระอาจารย์ อ่ะ ก็ สวัสดีพี่น้องบ้านดอนจะน่าเข้านะคะพอดีแต่กา มีเรื่องเล่านะคะซึ่งเป็นเรื่องเล่าของความฝันนะคะความฝัน ฝันมือคืนวันพระที่ผ่านมานี่ค่ะหมู่บ้านนี่ค่ะ ฝันคืนวันพระฝันว่า เป็นคือจังขบวนพระสงฆ์นะคะขบวนพระสงฆ์แต่ว่าพระสงฆ์ทุกรูปนี่เพิ่นขี่ม้า นะคะเพิ่นขี่ม้าเข้ามาในวัดสว่างโพธิ์ทองของเฮานี่ละค่ะหลายค่ะ เป็นบุญใหญ่มาประมาณ เป็นร้อยพุ่นละค่ะเป็นร้อยลูกพุ่นละค่ะแล้วที่นี่ในศาลาน่ะจะเป็นงาน จะมี ยาผู้แดงนะคะคือเจ้าอธิการแดงเพิ่นนั่งเป็นพระประธานจับไม้เว้าเกี่ยวกับการงานต่างๆแล้วพระอาจารย์เพิ่นจะอารมณ์ดีจับไม้เว้าหัวเราะประมาณนี้ค่ะแล้วที่นี่ พระ พอเพิ่นลงจากมาแล้วมาจะมาเลี้ยงไล่กันอยู่ใต้โฮมโพ ค่ะอยู่ใต้โฮมโพ บักหลายเลยนะคะกับประมาณนี้ค่ะในความฝันพอดีได้เล่าสู่พระอาจารย์เพิ่นฟังเพิ่นเลยอยากให้เล่าสู่แม่ออกนะคะพี่น้องเขาฟังนำนะคะแต่ว่าในส่วนของการ มาร่วมงานกิจกรรมต่างๆในวัดสว่างนะคะแต่ก็ยังบ่ทันได้เคยมาขอพรต่างๆกับปู่ขาวเพิ่นเลยเพิ่งมีนิมิตหมายครั้งนี้ล่ะค่ะที่ฝันเกี่ยววัดสว่างของเฮานะคะค่ะขอบคุณค่ะ
หน้าที่การงานก็เจริญก้าวหน้าก็ได้ทุกคนค่ะ จ้ะ ปีนี้ก็ได้สองขันทุกคนค่ะลูก
เฮาหยังมาขอเฮามาบ่ายเอาหยังมาขอเพิ่น
มาขอ มือ10 นิ้วกับดอกไม้คู่หนึ่งค่ะ
โอ้มือ10 นิ้วดอกไม้คู่หนึ่ง
ค่ะ
บัดสำเร็จแล้วเฮามีหยังมา
สำเร็จแล้วก็ทำบุญไปเรื่อยๆล่ะค่ะแม่ก็มาเป็นผู้ทำไป
สักการะบูชาเพิ่นบ่
คือเพิ่นเฮ็ดหยังก็มาเฮ็ดนำเพิ่นแหมค่ะ
เฮ็ดการเฮ็ดงาน
ก็จั่งซี้บ่ได้บนได้บานอิหยังค่ะ
โอ้บ่ได้บนบานไว้ว่าสิเอานั่นเอานี่มา
จ้า เออ มีอั่นหยังก็มาเฮ็ดนำเพิ่นค่ะ เพิ่นเฮ็ดหยังก็เฮ็ดนำเพิ่นเรื่อยๆก็คือแม่ล่ะเป็นผู้มาเฮ็ดค่ะ แต่ว่าก็สำเร็จทุกอย่างล่ะค่ะลูก
ทุกอย่างติ
จ้า อั่นภูมิใจคือหยังนี่
ภูมิใจติ
จ้ะ
มื้อนี้ได้ทาสีนำเพิ่นบ่มื้อนี้
เด็ก
ดิฉันนางละอองพุทโธธรรมก็ได้ศรัทธา ในบารมีของหลวงปู่ขาวก็คือได้มาขอ ให้ แฟนหรือว่าสามีได้ลงอบต.ก็เลยขอเพิ่นว่าให้ได้ ให้ชนะให้ได้เป็นให้ได้ตำแหน่งสอบต.ก็เลยได้ บนเพิ่นไว้ว่าสิให้กำแพง ช่องหนึ่ง ก็เลยได้สำเร็จลุล่วงไปได้ก็ได้มาในได้อบต.ได้อันดับหนึ่ง ก็เลยได้มาสร้างกำแพงให้หลวงปู่ กำแพงอ้อมวัด ให้หนึ่งช่องในราคา 15,000 บาท แล้วก็ที่ขอเรื่อยๆก็ขอนำไปค้าไปขายไปปลูกไปฝังบักแตงบักโม่ก็ได้ดังความตั้งใจปรารถนาทุกสิ่งอย่างก็เลยมีความศรัทธา หลวงปู่ขาวค่ะ ในงานนี้ก็ได้เป็นเจ้าภาพ หลายอย่างเลยค่ะทาสีทาหยังก็ เฮ็ดท่าให้เป็นเจ้าภาพให้หลวงปู่ ค่ะก็เป็นมีทาสีแล้วก็เป็นผ้าเปลี่ยนให้ หลวงปู่ ปู่ขาว เรื่องสีว่างที่หอยพวงมาลัยสิให้ ถวายเฮ็ดที่หอยพวงมาลัยถวายอีก2 ตัว
ดิฉันนางรัตนพรผู้จักงามค่ะ เรื่องศรัทธาหลวงปู่ขาว ก็เคยอยู่ค่ะก็ขอมาเรื่อยๆแต่ว่ามีอันสำคัญเทื่อนึงที่ประทับใจที่สุด ก็คือมาขอให้ลูกชาย ไอ้สอบครูนะคะ สอบครูเพิ่นสอบครูก็เลยมาขอเพิ่นว่าขอให้ติด ขอให้ได้อันดับ ขอให้ได้คักๆ <laughs> แล้วก็สิทำบุญนำสิทำบุญสร้างวัดสร้างต่างๆมาเรื่อยๆล่ะค่ะ ก็เลยบอกเพิ่นนะคันหาคันได้อีหลี ช่วงบุญกฐินนี่อันก็สิมาขอไอ้นั่นนะเพิ่น ขอไอ้ต่อยอดนะเพิ่นจักไอ้10,000 บาทว่าซั่นค่ะก็เลยขอเพิ่นก็เลย กราบขอนะเพิ่น ก็เลยได้อีหลีนะคะ ได้สมปรารถนาอีหลี ได้อันดับหนึ่งอย่างดี
โอ้อันดับหนึ่งพร้อม
<laughs> ได้อันดับหนึ่งพร้อม ก็เลยศรัทธามาเรื่อยๆแต่ว่าตั้งแต่กี้นี่ก็ศรัทธาอยู่แต่ว่าบ่เห็นชัดเจนแบบนี้ค่ะ ก็เฮาก็เห็นแบบนี้ล่ะ กับลูกผู้นี้ล่ะ ก็เลยนอกจากนั้นก็เฮาก็ขอไปเรื่อยๆขอ ไอ้ทำมาหากินให้ก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองก็บ่ติดบ่ขัดนี่หยังจักอย่างนะคะ